ภาพบ่งบอกความเป็นตัวคุณ คุณเห็นภาพผู้หญิงทั้ง4ภาพนี้ไหมคะ เลือกภาพที่คุณชอบมากที่สุด มันจะบ่งบอกความเป็นตัวคุณได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียว รับคำทำนายแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปรับฟังคำทำนายได้เลยค่ะ คนที่เลือกภาพที่1คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูง มี comfort zone ไม่ค่อยเปิดใจหรือเปิดเผยเรื่องส่วนตัวให้ใครได้รับรู้ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมชีวิต เป็นคนค่อนข้างมั่นใจตัวเอง มีอีโก้ อารมณ์แปรปรวน เป็นคนคาดหวังกับความรักค่อนข้างสูง รักใครรักจริง ไม่ชอบการถูกหักหน้า เป็นคนมีฟอร์มเยอะ และก็แคร์ความรู้สึกบางคนนะคะ แค่บางคน บางเคสถ้าต้องเจอเรื่องหนักๆในชีวิต ก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว เพิกเฉยกับทุกสิ่ง จะไม่ทำอะไรเลย พยายามเยียวยาตัวเอง และยอมรับในโชคชะตา เพราะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม ข้อดีคือเป็นคนที่มองภาพรวมในอนาคตมากกว่าอดีตที่ผ่านมา ชอบที่จะเรียนรู้และวางแผนชีวิตให้กับอนาคตของตัวเอง บางคน ชอบเดินทางหรือชอบทำงานด้านต่างประเทศ เป็นคนปรับตัวเก่งเพื่อความอยู่รอด แต่เห็นนิ่งๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามพอสมควร และก็อ่อนไหวง่ายในด้านอารมณ์ความรู้สึก เพียงแค่จะไม่แสดงออก ลึกๆ เป็นคนใจดี ชอบให้ชอบแบ่งปัน ข้อเสียนะคะ เป็นคนวิตกกังวลง่าย แข็งนอกอ่อนใน บทจะงี่เง่างงแงงก็ไม่แพ้ใคร เอาแต่ใจ ไม่ค่อยมีเหตุผล เป็นคนขี้หึง ขี้หวง ไม่ชอบเอาใจใคร ประเภทที่ต้องให้ตามง้อใครอ่ะ ไม่มีทางซะละ ถ้าไม่ผิดจริง ถึงผิดจะง้อหรือเปล่าหรอก ในบางคนอาจมีโรคประจำตัวภูมิแพ้ด้วยนะคะ คนที่เลือกภาพที่2 คุณเป็นคนที่ใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิต เป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเอง มองโลกตามความเป็นจริง ไม่ใช่คนเพ้อฝัน เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์และความรู้สึก เปิดเผย จริงใจ เข้าได้กับทุกคน แต่คนอื่นจะเข้าถึงคุณได้ยาก เป็นคนทันคน คิดอะไรได้ลึกซึ้ง รักใครรักจริง รักนาน แต่ถ้าตัดก็ตัดได้ทันทีเหมือนกัน โลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้น และอีโก้จัด เกลียดการเสียหน้าเสียฟอร์มเป็นที่สุด ยิ่งช่วงเวลาที่เจอเรื่องเครียดๆหนักๆ ก็จะเริ่มเบื่อ แล้วก็จะหันหลังให้กับโลกภายนอก เข้าสู่ safe zone ของตัวเองไปเลย และข้อเสีย คุณมักจะเป็นคนที่หลงใหลอะไรได้ง่าย มีอารมณ์ขับเคลื่อนทางเพศสูง และคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นประเภทเดียวกันซะด้วยสิ แต่ต่างกันตรงที่คุณจริงจังกับทุกคน แต่อีกฝ่ายกลับไม่ได้จริงจังเหมือนคุณ คนที่เลือกใบที่3 คุณเป็นคนคิดเร็ว ทำเร็ว ไม่ค่อยวางแผน กล้าได้กล้าเสีย และก็ขาดความรอบคอบ ใจร้อน หงุดหงิดง่าย ร้ายมาร้ายกลับ บางทีก็ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป มั่นใจตัวเอง เปิดเผย จริงใจ ไม่ชอบการโกหกหลอกลวง และก็เป็นคนคิดมาก ขี้ระแวง คาดหวังกับความรัก กลัวความผิดหวัง ถ้าเป็นความสุขของตัวเอง จะดิ้นรนทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ความสุขของคุณคือการได้เที่ยว ได้กิน ได้สังสรรค์ สนใจเพศตรงข้าม ชอบเรื่องบนเตียง เชื่อใจคนยาก ยกเว้นกับคนในครอบครัว หรือเพื่อนที่สนิทเท่านั้น ในด้านความรัก เป็นคนที่รักใครชอบใครมักผิดหวังอยู่ตลอด โดนเทอยู่เสมอ เป็นคนเลือกเยอะ หาคนถูกใจยาก เพราะบางคนบางเคสมัวแต่ยุ่งเรื่องเรียนกับเรื่องงานอยู่นั่นเอง ท้ายภาพที่ 4 คนที่เลือกภาพที่ 4 คุณเป็นคนที่มุ่งมั่น มีความทะเยอทะยานสูง มั่นใจตัวเอง friendly ชอบปาร์ตี้ สังสรรค์ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ไม่สนใจโลก no สน no care ไม่คิดร้ายใคร รักอิสระ นิสัยออกจะห้าวๆลุยๆ พึ่งพาตัวเองได้ดี ค่อนข้างยึดติดกับความคิดของตัวเอง เอาแต่ใจบ้าง บางทีก็เข้าใจยาก คนอื่นเข้าถึงได้ยาก เพราะมักติดเพื่อนหรือติดครอบครัว โลกส่วนตัวสูง เป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้ดี ไม่ยึดติดกับเรื่องเก่าๆ จัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ดี พร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น อะไรที่ไม่โอเค พร้อมตัดทันที คนที่เลือกใบนี้บอกเลย 90% น่าจะโสดเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะด้วยความที่คุณไม่แคร์ใคร คุณมีชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง นั่นก็เพราะว่าคุณอาจเคยผ่านความผิดหวังเสียใจ จนหล่อหลอมกลายเป็นประสบการณ์ทำให้คุณอดทนและเข้มแข็งมากขึ้น